สวัสดีครับเขียวใบท่อมนะครับเพจ Hunting Outdoor Shop นะครับ วันนี้รีวิวไฟฉายนะครับ Nitecore ตัวนี้ เอ็ม เอช สิบสอง V สอง นะครับ ก็เป็นเวอร์ชั่นที่สอง นะของตัวนี้ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ สเปคเขาเขียนว่า หนึ่งพันสองร้อย ลูเมนนะครับ หลอดเป็น Clear เอ็กซ์ พี แอล ทู นะครับ วี หก แอล อี ดี Maximum Output หนึ่งพันสองร้อย ลูเมนนะครับ Distance ไกลสุดได้ สองร้อยสอง เมตร เอ่อ Max Intensity นะครับ หนึ่งหมื่นสองร้อย ซี ดี นะครับ ทนการ หล่นที่ หนึ่ง เมตรนะครับ แล้วก็กันน้ำ ที่ สอง เมตร นะ ฟีเจอร์มาคิดว่ามาน่าจะมาครบเลยแหละตัวนี้นะครับ Nitecore เขา มามาดูกันมีอะไรบ้าง วิธีการใช้งานต่างๆ อันนี้ผมยังไม่ชัวร์นะ คู่มือมีภาษาไทยเปล่า ไม่มีภาษาไทย นะครับ มีใบรับประกัน อันนี้ก็ น่าจะ ลงทะเบียนนะครับ ทาง Facebook มาดูไฟฉายกัน ครับไฟฉายก็ตัวประมาณนี้นะครับ น่ารักน่าชังทีเดียว กดปุ่มนี้เปิดไม่ติดนะครับ มีปุ่มอยู่ข้างท้าย ปุ่มเปิดนะครับ อ๋อ ลืมไปนะครับ ไฟฉายใหม่มัน <laughs> โทษที มันมีแผ่นกันข้างหลังเบ็ดขั้วเบ็ดอยู่ นั่นไง ติดแล้ว ปุ่มนี้น่าจะเป็นปุ่มเปลี่ยนโหมดนะฮะ กด โอ้โห สว่างมาก อ่า นะฮะ อันนี้โหมดนะครับ เลือกโหมดหนึ่งนะครับ สอง สาม สี่ นะ สี่เท่านี้ กดแช่นะครับ เป็นกระพริบนะครับ กดแช่เป็นกระพริบนะครับ อ่า นะครับ มีอันนี้ด้วยนะ เอ่อ เช็คแบตนะ ตัวนี้เป็นเช็คแบต เดี๋ยวจะกดให้ดูนะครับ เปิดนะครับ ปิดก็กดตูดนี่แหละ ปิดนะครับ เช็คแบตเนี่ยเขาบอกว่ากดปุ่มนี้ค้างไว้นะครับ แล้วก็กดปุ่มนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็หยุดนะครับ แล้วก็หนึ่งนะครับ แสดงว่ามีไฟอยู่ สี่จุดหนึ่ง โวลต์นะครับ ก็คือเต็มแหละ นะ ตัวนี้เลือกโหมดนะครับ ตัวนี้ เปิดปิดนะ ก็ เดี๋ยวลองดูว่าเราเลือกโหมดแล้วเนี่ย อ่า เป็นอย่างนี้นะ ปิดนะ พอเปิดมามันจะจำไหม โอ้จำนะครับ กดครึ่งจังหวะก็ได้นะครับ กดแล้วปล่อยแล้วก็ดับนะครับ กดค้างเลยก็ติด พอสั่งเท่านี้นะครับ ลองดูนะ ปิด เปิดมา โอเค เท่าเดิมนะครับ แสดงว่าจำโหมดนะครับ ความสว่างมีกี่โหมดวะ มีกี่ระดับ เดี๋ยวดูก่อน เมื่อกี้เราเปิดเจอสี่ระดับนะครับ อันนี้ ถ่านก็ให้มาเนี่ยเป็นสองหนึ่งเจ็ดศูนย์นะครับ ตัวนี้ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะ เอ่อ ไหนอะโหมดดูไหนอะ โหมด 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 โอ้ มันมีสาม special mode ด้วยนะครับเนี่ย Tactical Tail อะไรไม่รู้เนี่ย เดี๋ยวต้องดูรายละเอียดในคู่มือนะ ถ้าใครซื้อไปนะครับ อันนี้ผมก็มาให้ดูพอเป็นพื้นฐานก่อนนะครับ เพราะว่า ไอ้พวกนี้นี่เวลามันผ่านไป มันก็มีการเปลี่ยน การทำงานของเขาไปเรื่อยอะครับ เปลี่ยน ฟังก์ชันเปลี่ยนซอฟต์แวร์นะครับ ทำให้ วิธีการทำงานของเขาก็ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปบ้างนิดหน่อย นะ แต่ตะกี้เราก็ เจอนะครับ on off นะครับ one นะครับ on นะครับ อ่า press กดที่ก้นสวิตช์นะครับ คลิก sound นะครับ off ก็เหมือนกันนะครับ user mode นะครับ daily mode อ๋อ มันมี daily mode กับ tactical mode นะครับ daily mode เนี่ย มี strobe beacon เอส โอ เอส นะครับ ตะกี้น่าจะเป็น tactical mode นะครับ tactical mode เนี่ย ต้องเปลี่ยน มันเปลี่ยนโหมดได้นะครับ ตะกี้เราอยู่ในโหมดของ เอ่อ tactical mode นะครับ เดี๋ยวผมต้องหาวิธีการเปลี่ยนก่อนนะครับ ไม่รู้ว่า เปลี่ยนยังไงเหมือนกัน นะ มีการเปลี่ยนโหมดนะครับ อ่านะครับ when to light off นะครับ คลิก อ๋อโอเคครับ วิธีการเปลี่ยนโหมดนะครับ ในขณะที่ปิดอยู่นะครับ ในขณะที่ปิดอยู่นะครับ คลิก tail switch นะครับ holding นะครับ นะครับ กดโหมด button นะครับ แล้วก็คลิก tail switch นะครับ กดค้างไว้ ห้า วินะครับ อ้าวเขากระพริบแล้ว หนึ่ง สอง โอเค ติดแล้ว นี่นะครับ นี่เป็นโหมด โหโคตรสว่างเลย ไล่นะครับ จากโหมดจากแสงน้อยสุดนะครับ สอง สาม สี่ นะครับ น้อยนะครับ มากนะครับ แล้วก็เราค่อยๆลดนะครับ ก็กลับไปมากอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคอ่านะครับ เปลี่ยนโหมด เปลี่ยนอย่างนี้นะครับ เปลี่ยนโหมดก็คือนะครับ ปิดไฟฉายก่อนนะครับ กดปุ่มนี้ค้างไว้นะครับ แล้วก็กดปุ่มนี้นะครับ แล้วรอห้าวินะครับ มันจะกระพริบ หนึ่งนะครับ สอง หนึ่งนะฮะ อ่ากระพริบทีเดียว อันนี้ ก็จะกลับมาเป็นโหมด Daily Mode นะครับ สว่างก็ค่อยๆขึ้นนะครับ ตะกี้เป็น Tactical Mode นะครับ อันนี้เป็น Daily Mode นะฮะ Daily Mode ก็ตัวนี้เป็น Beacon นะครับ ก็คือกดตัวเนี้ยแช่ไว้นะครับ คุณกดแช่ไว้นะครับ มันก็จะเป็นกระพริบก่อนนะครับ แล้วกระพริบแบบนี้นะครับ หรือเป็น เอส โอ เอส นะครับ มีอยู่สามโหมดนะ ก็เลือกเอานะวิธีการเปลี่ยนจาก Daily Mode เป็น Tactical Mode ก็คือปิดไฟฉายนะครับ กดตัวนี้ค้างไว้ แล้วกดนี้หนึ่งครั้งนะครับ ห้าวินะครับ แล้วก็ปล่อยนะครับ กระพริบห้าครั้งนะครับ ติดนะครับ อันนี้ก็เข้าสู่โหมด Tactical Mode แล้ว อ้าวยังไม่ไปนะยังไม่ไป ต้องดูนะด้วยนะครับ ว่าไปหรือเปล่านะฮะ ปล่อยมันต้องกระพริบห้าครั้งนะครับ แล้วก็ไฟติดขึ้นมาอันนี้สามครั้ง ไม่น่าใช่นะครับ ต้องดูนะ อ่ายังไม่ใช่นะครับ แสงสว่างจะไล่จาก น้อยแล้วก็ไปมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็กลับมาน้อยนะครับ ปิดนะครับ กดค้างไว้กดแช่นะครับ ปล่อยนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าอ่าสี่ ติดนะครับ ลองดูไหมเป็นยัง โอ้ค่อนข้าง ต้องรู้จังหวะมันเหมือนกันนะครับเวลาการเปลี่ยนโหมดเนี่ยเนี่ยผมจะเปลี่ยนจากโหมด เอ่อ Daily Mode เป็น Tactical เนี่ยยังเปลี่ยนไม่ได้เลย ครับกดค้างนะครับปึ๊บ เอาละได้ละ นะฮะได้ละต้องกดค้างไว้จนมันกระพริบก่อนแล้วค่อยปล่อยนะครับถ้าจะเป็น Tactical <laughs> วุ่นวายนะเรียนรู้พร้อมกันนะครับผมก็ซื้อมาใช้อันนี้ไม่ได้ซื้อมาขาย เห็นไหมจะต่างจากเดิมนะสว่างกดที่แรกสว่างนะครับ แล้วก็ค่อย มืดลงนะครับ เปิดปั๊บสว่างเลยนะครับเปิดปั๊บสว่างเลยนะถึงเราจะ ไว้ที่อ่อนอย่างนี้ก็ตามนะครับพอเปิดปั๊บสว่างเลยนะ อันนี้ก็คือเป็น Tactical นะครับคือ Tactical มันก็ให้ความสำคัญเรื่อง เอ่ออะไรอะเรื่อง ทาง ความปลอดภัยอะนะครับ อ่าอ่าได้ละปึ๊บ โอเคนะครับผ่าน ทีนี้มาดูนะครับของมีอะไรให้มาบ้าง อันนี้เป็น รางถ่านนะครับเอาไว้ใส่ถ่านตัวไซส์หนึ่งแปดหกห้าศูนย์นะครับแล้วก็เป็นอะแดปเตอร์ใส่เข้าไปได้เลยนะครับ อันนี้เป็นสายชาร์จนะครับตัวนี้มันเป็นชาร์จในตัวนะ ชาร์จในตัวนะครับเปิด ฝั่งนี้ขึ้นมานะครับ นี่ ที่ชาร์จอยู่นะครับ ก็เสียบชาร์จได้เลยนะครับ อันนี้ อะไร น่าจะเป็นตัว ร้อยเข็มขัดนะครับ tactical มันเป็นไฟฉาย tactical ตัวนี้มันก็อุปกรณ์ตัวนี้ร้อยเข็มขัดให้มานะครับอันนี้ก็ น่าจะเลื่อนขยับได้นะตรงนี้ว่าเข็มขัดคุณสั้นยาวขนาดไหน ใส่เข้าไป ก็ โอเคอยู่ ใส่หัวหรือใส่ท้ายปะ ใส่หัวนะ ปึ๊บ แน่นหนาอยู่นะ อันนี้อะไร เอาปุ่มสำรองนะครับปุ่มสำรอง สายนะครับ คลิป คลิปใส่ตรงไหนเองใส่ตรงไหนเอ่ย เดี๋ยวดูดิ คลิปใส่ตรงนี้ ใส่คลิปก็ระวังนิดนึงนะครับช่วยช่วยทางหน่อย ไม่งั้นก็เป็นรอยได้เหมือนกันอ่ะ อืม โอเค อืม ครับ ก็ ประมาณนี้นะครับคลิปก็ใส่เอาไว้นะครับ ใส่เอาไว้ช่วยได้หลายอย่างนะครับก็คือช่วยไม่ให้มันกลิ้งได้อย่างนั้นแหละถึงมันมีอย่างนี้อยู่ก็ตามนะครับ สาย นะครับ ร้อยข้อมือ อ่า ก็โอเคอยู่ตัวนี้เดี๋ยวมาลองไฟดูกันนะครับว่าไฟเป็นไงบ้าง เดี๋ยวตัดคลิปแล้วก็ไปลองไฟดูนะครับ อ่ะมาลองไฟดูนะครับ นี่เปิดแล้วนะ เปิดแล้วนะครับเดี๋ยวลองดูว่า แต่ละโหมดนะโอ้ เป็นลำดีเหมือนกันนะครับ อ่า ก็สว่างนะครับสว่างเพราะว่า ลองดูนะ ฟืบ ขึ้นมานะครับ นี่สว่างสุดนะครับ อันนี้น้อยสุดนะฮะน้อยสุด ขึ้นมานะครับนิดนึงนะฮะนิดนึงนะครับ ระดับสามนะครับ ระดับสี่ ก็ แสงรบกวนค่อนข้างเยอะนะฮะ ลำเป็นแบบนี้นะก็โอเคอยู่นะครับสำหรับไฟฉายตัวไซส์ขนาดนี้ สว่างอยู่ ก็ ประมาณนี้ขอบคุณมากครับสำหรับตัวนี้ ปิดก็กดก้นตัวนี้